หน่วยซีลเนี่ยนะ เรารับภารกิจแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า เราทำไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราแน่นอน ในการที่จะดำออกไปก็คือเขาต้องเอาเชือกไป
เชือกหลุดมือเมื่อไหร่นะ <laughs> เหมือนตาบอดอยู่แล้วเนี่ยไปไหนไม่ถูกไปทางไหนวะ
ผมบอกตามตรงเลยว่า เราเนี่ยไม่เคยคิดที่จะพึ่งพาคนอื่นโดยที่เราไม่ทำอะไรจริงๆตอนนักดำน้ำถ้ำชาวอังกฤษเนี่ยที่เขามาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็คิดว่าทำต่อไม่ได้แล้ว
เขาจะกลับแล้วนะฮะ
เขาจะกลับแล้วครับเขาบอกว่าเขามากู้ภัยก็ไม่ได้มาเสี่ยงภัยไอ้เด็กจริงหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่มีการสร้างเรื่องขึ้นอะไรประมาณนั้นนะแต่เราเนี่ยเราไม่กลับเรายืนยันยังไงเราไม่กลับ
ครับ ครับ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ เรื่องราวของถ้ำหลวงเนี่ยพอเกิดเรียกว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับแล้วภารกิจนี้เนี่ยเป็นปฏิบัติการที่เรียกว่าโด่งดังไปทั่วโลก นะครับพอมีข่าวว่าเด็กติดถ้ำหลวงเนี่ยหน่วยซีลเราเข้าไป เรียกว่าช่วยเหลือภารกิจนี้ได้อย่างไรครับใครเป็นคนมาตามหน่วยซีลครับตอนนั้น
ครับก็ทางจังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
ก็ติดต่อมาที่กองทัพเรือ
ครับ
ในเรื่องของถ้ำหลวงนะครับเรื่องของเด็กติดถ้ำตอนนี้ก็มีสื่อออกมาเยอะนะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ได้ติดตามก็พอรู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไรเนี่ยก็ถือว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่รักการผจญภัยนะถ้าเป็นเด็กในเมืองไม่กล้าเข้าเพราะว่า
ครับ
ถ้ำนี้นะปากถ้ำเนี่ยคือบางทีเราไปถ้ำเนี่ยมันก็มีปากถ้ำ
ครับ
มันก็เป็นโพรงมีแสงแต่ถ้ำนี้
ครับ ครับ
ไม่มีแสงเลย
ทึบตลอด
ทึบตลอด
ไฟฉายอย่างเดียว
ใช่ครับ
ครับ
คืออย่างที่เราทราบนะว่าหน่วยกู้ภัยที่เขาจะไปเอาเด็กออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องดำน้ำด้วยความยากลำบากแล้วเกินขีดความสามารถ
โอ้โห เกินขีดความสามารถของเขาฮะ
ใช่อะ ผู้ว่าบอกว่าก็ต้องมีหน่วยพิเศษที่มีความเชี่ยวชาญในการดำน้ำจริงๆ
พิเศษ ครับ ครับ ครับ
ท่านก็คิดถึง
หน่วยซีล
หน่วยซีลนะครับ
ท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์นะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะ แล้วก็พี่อภกรก็เป็นผบ.
ก็ติดต่อมาที่กองทัพเรือแล้วผมก็เป็นผู้บัญชาการของหน่วยพอดี
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ได้รับคำสั่งจากกองทัพเรือเนี่ยว่าให้จัดกำลังไปช่วย
ครับ ครับ
ก็ตอนแรกคิดว่า งานไม่น่ายากนะก็แค่เด็กติดแค่นั้นเอง
ครับ
ก็ผมได้ส่งกำลังไปชุดแรกนะครับแต่ผมก็ให้
ครับ ครับ
ทางผู้การกรมรบพิเศษนาวาเอกอนันต์สุราวัลย์นำไป
ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะ คือพอนาวาเอกอนันต์ท่านไปปฏิบัติชุดแรกไปเนี่ยปรากฏว่าความยากลำบากเกิดขึ้นเยอะ
ท่านมารายงานว่าไงบ้าง
สภาวะน้ำฝนที่มันตกเนี่ย
ครับ
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย
ครับ
เรามาดูลักษณะของภูมิประเทศของเขาเนี่ยมันเป็นภูเขาหินปูนมันจะมีรอยแคลกรอยแตกของหินเพราะเวลาฝนตกเนี่ยน้ำที่มันซึมเข้าไป
ครับ ครับ
ในซอกหินไปทุกทิศทุกทางมันก็เหมือนเปิดก๊อกหลายที่อะ
ครับ
ลงไปอย่างเงี้ย
ครับ
ทำให้ด้านล่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยน้ำ
ครับ
ถ้ำนี้มันเหมือนกับโพรงน้ำในภูเขา
ครับ ครับ
เด็กเขาก็เก่งนะเขาก็ไปได้ไกลที่เด็กไปติดถ้ำเนี่ย
ครับ
ห่างจากปากถ้ำเกือบ3กิโลอ่ะ3กิโลเมตรอ่ะแต่ตอนที่เขาไปเนี่ย ยังไม่มีน้ำ
โอ้โหพี่อาภากรนะท่านผู้ชมต้องนึกนะ
1 กิโลเมตรก็ถือว่าไกลนะ3กิ <laughs> โลเมตรไปในถ้ำ
เราเดินทางบกไปเนี่ย3 กิโลเมตรเนี่ยไม่ใกล้นะ
ใช่อ่ะ
แล้วไปเดินแคบๆในถ้ำเนี่ย3 กิโลข้างในอ่ะ
ใช่
แล้วพอต้องดำน้ำไปเนี่ยโอ้โหระดับนักทำลายใต้น้ำจู่โจมยังบอกว่าโอ้โหไม่ได้แล้วครับท่านครับเป็นภารกิจที่ยากครับ
เราก็ลอง
ที่เราคิดมาแต่แรกว่าเอ๊ะไม่น่ายาก
ไม่น่ายากครับ
ตรงข้ามเลย
ใช่อ่ะ
ครับตอนนี้ยังไงฮะชุดแรกไปบอกยากครับท่าน
ชุดแรกไปเนี่ยจริงๆเขาก็พยายามที่จะ
ครับ
จริงๆเขาผ่านอุปสรรคไปแล้วล่ะ
ครับ
นะครับที่ตรงสามแยกเนี่ย
ครับเข้าไปได้แค่ไหนฮะสมมุติตอนแรกเนี่ย คือเด็กอยู่เนี่ย3 กิโลชุดแรกเนี่ยเข้าไปได้แค่ประมาณสัก
คือมันจะมี ถ้าจำได้นะครับ
ครับ
ปากถ้ำ
ครับ
ไปโถงสาม
ครับ
แล้วก็สามแยก
ครับ
แล้วก็ที่เด็กอยู่เนินนมสาวคือจริงๆเด็กไปไม่ถึง3กิโลเนินนมสาวหมายถึงว่าเขาหนีน้ำไปอยู่เนินนมสาว
ครับ ครับ ครับ
แต่ตรงจุดที่เขาออกมาไม่ได้ก็คือสามแยกนะครับ
ก็ลึกพอสมควรแล้ว
ของเราเนี่ย
ฮะ
ตอนไปช่วยเนี่ยก็ตรงสามแยกเนี่ยที่เราผ่านไปได้
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่เจอเด็ก เราก็ดำต่อไปเรื่อยๆวิธีการในการดำน้ำในถ้ำมันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ครับ
เราใช้ขวดอากาศแท้งเนี่ยใช้ในการดำน้ำเนี่ย1ขวดอากาศเนี่ยดำได้ประมาณ1ชั่วโมง
ครับ ครับ
เราก็ไปครึ่งชั่วโมงกลับมาครึ่งชั่วโมง
ครับ
ตอนในสภาพของถ้ำที่เป็นหินงอกหินย้อยซับซ้อนเนี่ย
ครับ
เราก็ไปได้ไม่ไกลฮะเราก็พยายามที่จะ ลุยไปหาเด็กให้เจอแต่
ครับ
พอดำไปเรื่อยๆเนี่ยไม่รู้ว่าถ้ำนี้ไปสิ้นสุดตรงไหน
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำที่มันเพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ยทำให้ต้องถอยมาสุดท้ายเราก็ต้องตั้งหลักก่อนตอนผมไปเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปได้แค่โถงสาม
ตอนนั้นที่พี่อาภากรเข้าไปเนี่ยน้ำยังไม่เต็มเราเข้าไปได้ถึงโถง3ถูก้ไหม
นำมาเกือบถึงโถงสามแล้ว
ครับ
นะครับแต่ผมไปได้ถึงโถงสามแต่ผมต้องรีบเข้าไปดูว่าลักษณะของถ้ำเป็นอย่างไร
อ๋อ ครับ
ถ้าเราลองพิจารณาในหลายๆเหตุการณ์นะครับผู้ที่มีอำนาจสั่งการเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะนั่งโต๊ะอยู่ในห้อง
ครับ
แล้วก็ไปสั่งการ
ครับ
ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้
ครับ
ทั้งที่ไม่รู้เลยสภาพความเป็นจริงนี้เป็นอย่างไร
ครับ
ผมได้เข้าไปดูก่อนผมว่าผมเข้าไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
เพราะมันมีผลตอนหลังตอนที่ผม
ครับ
วางแผน
พอเข้าไปเห็นสภาพข้างในแล้วออกมาวางแผนยังไงครับ
อย่างที่ผมบอกว่าปริมาณน้ำฝนที่มันเยอะเนี่ย
ครับ
ทำให้เราต้องถอยร่นออกมาจากปากถ้ำเลย
ครับ
กำลังทั้งหมดก็ต้องออกมาก็ณเวลานั้นเนี่ย คุณหนุ่มลองคิดดูที่มันเราจะทำไงดีน้ำเต็มไปหมดเลยในถ้ำอ่ะจะยังไงดีเด็กอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยนะก็คือตอนนั้นที่คนติดตามข่าวเนี่ยผมก็ติดตามข่าว
เราไม่รู้อะไรเลย
แล้วทุกคนนะไม่ใช่แต่คนไทยนะทั้งโลกก็ลุ้นว่า เด็กจะมีชีวิตอยู่ไหมเขาจะอยู่ตรงไหน
ครับ
หรือเขาไม่อยู่แล้วแล้วเราจะทำยังไงต่อไปปฏิบัติการข้างนอกเนี่ยตอนนั้นหน่วยซีลเนี่ยมาถึงแล้วนะฮะซีลมีกี่แผนการฮะ
ใช่ คืออย่างนี้นะครับว่าในการตั้งศูนย์อำนวยการ
ครับ ครับ
ในการแก้ปัญหาเนี่ยโดยท่านผู้ว่านะครับ
ครับ ครับ
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็ตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอยู่แล้วแต่ละจังหวัดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผู้ว่าก็จะเป็นศูนย์กลาง
ครับ
แล้วก็มีหน่วยต่างๆมาประกอบกำลังกันนะครับ
ครับครับ ครับ
ผมคิดว่าตอนนั้นเองผู้ว่าก็คงจะไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร
ครับ
นะครับผู้ว่าเนี่ยท่านก็มีแนวความคิดว่าหน่วยไหนทำอะไรได้อย่างไรเนี่ย
ครับมีความชำนาญด้านไหน
ด้านไหนก็หน่วยนั้นก็ทำไป
นะฮะ ครับ
ทางหน่วยซีลเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานภายในถ้ำ
ใครจะเข้าไปทำได้พี่ ไม่มีหรอก
ครับ ครับ
หน่วยซีลจึงต้องฝึกมาว่าข้อจำกัดต่างๆการก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งความกลัวความอดทนของร่างกายสัปดาห์นรกอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยคือมันได้ใช้หมดเลยนะตรงนี้เพราะอะไรเราถึงต้องฝึกหนักถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับแต่มีส่วนอื่นๆอีกเยอะนะครับก็จะมาช่วยกันหลายภาคส่วนผมก็มาเดินมาดูอยู่ที่ปากถ้ำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ความจริงเราก็ไปได้ตั้งไกลเลยนะเราไปถึง3 แยกแล้วเนี่ย
ครับ
ที่เราต้องถอยกลับมาอีก2 กิโลเนี่ย
ครับ
เราจะทำยังไงดี
ครับ
ในสุดท้ายด้วยความที่หน่วยซีลเนี่ยนะ เรารับภารกิจแล้วเนี่ยเราจะเจอหรือไม่เจอน้องๆน้องๆจะมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตอะไรเนี่ย
ครับ
เราต้องให้รู้ก่อนเราจะบอกว่า เราทำไม่ได้ แล้วเราจะ ถอยออกไปเนี่ยก็คงไม่ใช่ตัวเราแน่นอน
ครับ
พอเราฝึกมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่ทำมันจะมีหน่วยงานไหนในประเทศไทยที่ทำได้
ครับ
มันก็เป็นที่คาดหวัง
ครับ
ของชนทั้งชาติผมก็ได้มีการคุยทีมงานแล้วเราก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
เรากลับเข้าไปใหม่ที่โถง3เพราะผมได้ไปเห็นแล้ว ว่าโถง3เนี่ยเรายังไปอยู่ได้เพราะว่าเป็นโถงที่มันสูง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมดูตามผนังเนี่ยไม่มีคราบโคลน
แสดงว่าน้ำไม่ถึงตรงนั้น
ไม่ถึงทุกปีไม่ถึงคือถ้ำนี้น้ำท่วมทุกปีบางช่วงเนี้ยดูไปผนังเนี่ยมีโคลนเกาะแสดงว่าตรงเนี้ยน้ำท่วมเต็ม
ครับ ครับ
นะครับผมก็บอกว่าเราก็ กลับเข้าไปที่โถง3เราจะไม่บ้าบินคือจริงๆแล้วเนี่ยเราธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเราเยอะนะ
ครับ
เราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับธรรมชาติโดยตรงๆได้หรอก เราต้องทำเอาประสบการณ์เนี่ย
ครับ
มาทำงานด้วยการที่เราจะต้องมีการวาง baseline แล้วเราก็ไปโถง4แล้วเราก็ไปโถง5ไปโถง6โถง7โถง8 ไปหาน้องๆให้เจอ
ครับ เส้น baseline คือ
คือเชือกนำการวางเชือกนำคือว่าในการที่จะดำออกไปก็คือเขาต้องเอาเชือกไป
ครับ
ผูกคลำไปแล้วไปจับไปเจอเลยแล้วก็ผูกไว้
อืม ครับ
ชุดแรกอาจจะยากลำบากหน่อยเขาไปได้แค่ไหนผูกพอเขาหมดขวดอากาศอาการหมดในถังเขา
ครับ
ก็ต้องประมาณเขาก็กลับมา
ครับ ครับ
พอชุดที่สองเขาก็ไปตามเส้นนี้แล้วก็ไปต่อไป
ครับ ครับ
ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
นะครับ
การวาง baseline เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรฮะ
วิธีการเนี้ย เราจะสามารถไปถึงที่หมายได้
มันจะไม่หลงถูกไหมฮะ
มันจะไม่หลง
ถ้าคุณไปหลงอยู่ในถ้ำเนี่ยโอ้โห เชือกหลุดมือเมื่อไหร่นะ
ครับ
<laughs> ก็อย่างที่บอกคือมันไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยเหมือนตาบอดอยู่แล้วเนี่ยไปไหนไม่ถูกไปทางไหนวะเพราะมันมีบางช่วงที่กว้างอยู่ไหมฮะ
ใช่ครับ
บางช่วงที่แคบนั้นก็มันไม่หลงหรอกไอ้ช่วงกว้างเนี่ยน่ากลัว
ใช่ แล้วก็ในเชือก baseline ที่ไปเราเอา chem light เนี่ย
ครับ
ไปผูกด้วย chemical light ที่เป็นแสงไปผูกด้วยเราจะได้เห็น
ครับ ครับ
ว่าไปทางนี้
เพราะว่า baseline พออยู่ในน้ำถ้ามันขุ่นแล้วมันมืดมันก็ไม่เห็นถูกไหมฮะ
เรามองไม่เห็นเราไม่เห็นว่าเราจะไปทิศทางไหนก็เอา
ครับ ครับ
chem light เนี่ยผูกไป
chem light นี่อยู่ได้นานไหมครับ
ก็บางอันก็8 ชั่วโมงบ้าง12 ชั่วโมงบ้างนะครับ
ครับครับหมดก็เปลี่ยนหมดก็เปลี่ยน
ใช่ครับเราก็ต้องเตรียมการว่าศีรษะเราจะไปชนอะไรบ้าง
ครับ
เราก็ต้องมี helmet แล้วก็เราต้องมีไฟฉายเยอะๆส่องไปได้ไกลหรือไม่ไกลก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมีไฟฉายเพียงพอ
ครับ
ให้มีแสงพอตรงไหนไปได้เราก็ไปถ้าไปไม่ได้เราก็ถอยก่อนตั้งหลักก่อนแล้วก็ไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็วาง baseline อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนอกจากนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าเราก็เอาขวดอากาศเนี่ยไปวางด้วยตามจุดต่างๆ
ครับ ครับ
พอเราหมดแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ไปเปลี่ยนเนี่ยที่เราไปวางไว้ตามจุดต่างๆเนี่ย
เพื่อให้อยู่ในน้ำได้นานขึ้น
ใช่ครับ
ปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้น
ด่านได้นานขึ้นนะครับผมก็ต้องชื่นชมเขานะ
ครับ
เขามีความกล้าหาญมากคือพอผมสั่งเนี่ย
ครับ
แต่ละคนก็ไปคิดต่อว่ารับภารกิจมาเนี่ยเขาจะต้องทำอย่างไรเขาก็มีการเตรียมการในหลายเรื่องนะครับ
ครับ
แม้แต่ขวดอากาศที่เขานำไปเนี่ย
ครับ
เขาก็ปรับไปเป็นจากขวดเดียวอยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งบางทีดำน้ำไปมันก็ไปชนโขดหิน แล้วเขาออกยาก ก็มาอยู่ข้างๆนะครับ
ครับ
จากขวดเดียวเป็น4ขวด
นั่นคือการทำงานแบบมียุทธวิธีนะครับคือ
แล้ว ใช่ครับ
ถึงมันจะเสี่ยงมากแต่เราก็ต้องปลอดภัยถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องไม่บ้าบิน ไม่บ้าบินเราต้องมีแผน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาคำนวณว่าขวดอากาศตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้วเราก็พยายามระดมมาจากที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็ตอนนั้นก็ทางเชฟรอนผู้ใหญ่ก็ตอบรับทันทีเลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สนับสนุนมาคืนนั้นทางเจ้าที่บริษัทพร้อมกับ ชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยซีลเนี่ย
ครับ ครับ
ที่ทำงานอยู่ที่ทัพเรือภาค
ครับ
3ก็มาช่วยระดมประกอบเพราะว่าขวดกับคอขวดเนี่ยเขาจะแยกกันต้องมาทำกันทั้งคืนเลย
ครับ
กองทัพอากาศส่ง430ไปรับ
ครับ อืมครับ
ของก็มาทุกคนช่วยกันมากเลยการลำเลียงขวดอากาศเข้าไปพอใช้หมดเนี่ยจะต้องลำเลียงกลับมาอัดขวดอากาศเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อไว้พอ
ครับ ครับ
ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน
ครับ
มาให้อีก200ขวด
อืม
ทำให้เรามีอุปกรณ์ดำน้ำในเพียงพอนะครับในช่วงที่เราทำงานหน่วยซีลทำงานเนี่ยนะครับเราก็จะมีคนชาติอื่นเนี่ยมาร่วมด้วยแต่ผมบอกตามตรงเลยว่า
ถังอากาศ ครับ ครับ ครับ
เราเนี่ย ไม่เคยคิดที่จะ พึ่งพาคนอื่นโดยที่เราไม่ทำอะไร
ครับ
เราก็ตั้งหน้าทำงานของเราไป
ครับ
นะครับชาติอื่นที่มาก็มาหลายชาติมันมีหลายชาติบางชาติก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่ดำออกจากโถงสามได้
ครับ
เพราะว่าอันตรายเกินไปเขาช่วยในการลำเลียงแล้วกัน
ครับ
ลำเลียงของจากปากถ้ำเนี่ย ไปที่โถงสาม
ครับ
นะครับแล้วก็มีส่วนอื่นด้วยนะครับที่ช่วยในการลำเลียง
ครับ ครับ
อันตรายเนี่ยเกิดจากโถงสามออกไปเนี่ยอันตรายมากนะครับ
เพราะอะไรตรงเลยโถงสามไปจึงอันตรายมากครับมันมีอะไรครับ
เพราะว่าในก่อนถึงโถงสามมันสามารถที่เดินได้มีดำน้ำไปประมาณ3ช่วงนะช่วงละประมาณ15เมตรไปดำน้ำไปแล้วก็เดินดำน้ำไปแล้วก็เดินนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็ก่อนถึงโถงสามก็ดำอีกทีแล้วก็ไปถึงโถงสาม
ครับ โอ้
แต่จากโถงสามออกไปดำน้ำตลอด
<laughs> ก็คือพูดง่ายๆแคบและเต็มไปด้วยน้ำ
เสี่ยง เสี่ยง
นะครับอันนั้นคือเสี่ยงอันตรายแบบสุดๆเลย
เสี่ยง เสี่ยงอันตรายสุดๆแล้วเขาบอกว่าเขามากู้ภัยก็ไม่ได้มาเสี่ยงภัย
ท่านผู้ชมต้องคิดนะว่าทุกคนก็รักชีวิตมันสถานการณ์จริงมันอันตรายนะฮะ
ใช่ครับ
ครับครับหลังจากนั้นยังไงต่อครับพี่
ครับพอเราทำงานไปอย่างนั้นเราก็วาง baseline ไปเรื่อยๆนะครับก็มีนักดำน้ำจริงๆตอนนักดำน้ำถ้ำชาวอังกฤษเนี่ยที่เขามาเนี่ย
ครับ ครับ
ที่เขาเป็นนักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำจริงๆเนี่ยเข้ามาตอนวันนั้นเนี่ย
ครับ
น้ำเต็มถ้ำพอดีน้ำปิดถ้ำพอดีเรากำลังจะ
ครับ
จริงๆช่วงนั้นเนี่ย เขาก็คิดว่าทำต่อไม่ได้แล้วนะครับ
เขาก็คิดว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว
มันยาก มันเสี่ยงภัย
อืมครับ
เขาก็อยากจะกลับด้วยซ้ำเขาจะกลับแล้วครับ
เขาจะกลับแล้วนะฮะ อืม
เขาจะกลับแล้วเขาก็ดำน้ำมาประสบการณ์เขาก็เยอะ
ครับ
แต่เราเนี่ยไม่เคยดำน้ำถ้ำลักษณะนี้เลย
ครับ
แต่เราเนี่ยเราไม่กลับเรายืนยันยังไงเราไม่กลับไม่เคยที่จะ
ครับ ครับ
ท้อถอยเราต้องหาวิธีการทุกวิธีทาง
ครับ
ที่ต้องไปให้ได้แล้วก็ทำอย่างที่ผมว่าเนี่ย
ครับ
วาง baseline ไปเรื่อยๆ baseline ไปเรื่อยๆสุดท้ายนักดำน้ำต่างชาติชาวอังกฤษเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาก็กลับมาแล้วก็มาทำ กับเราด้วย
เขาก็เห็นความตั้งใจของเรานะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะเขานักดำน้ำถ้ำโดยตรงเราไม่ใช่นักดำน้ำถ้ำแต่เรายังไปอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม <laughs> ถูกต้องครับ พี่อาภากรครับพอมาถึงจุดนี้เนี่ยอยากจะถามความรู้สึกนิดนึงนะว่าตอนนั้นเนี่ยในขณะที่คนทั้งประเทศคนทั้งโลกเนี่ย เรียกว่าโอ้โหส่งกำลังใจมาช่วยนะ
ครับ
หลายคนก็ ท้อแล้ว บอกว่า ไม่น่าเป็นไปได้แล้วล่ะ
ครับ
ถ้าติดกันหลายวันขนาดนี้
ใช่ฮะ
ก็คือพูดตรงๆว่าน้องๆเนี่ย เดาว่าน่าจะ ไม่อยู่แล้วหรืออะไรแล้วตอนนั้นในใจของพี่เนี่ยนะ
ครับ
คิดอะไรอยู่ตอนนั้นคิดว่า เขาอยู่ข้างในไหมหรือว่าติดอยู่ตรงไหนหรือยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนนั้น
คือผมก็ต้องไปหาข้อมูล
ครับ
ผมก็ไปศึกษาผู้ประสบภัยในลักษณะนี้มันเคยเกิดขึ้นที่ประเทศไหนบ้าง
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ยาก
ครับ
search ใน Google
เสิร์ช ครับ
ผมก็ทราบว่าในประเทศชิลี
ครับ
ก่อนหน้างานถ้ำหลวง 2 ปีเนี่ย
ปิดเมือง ครับ ครับ
มีการเหมืองถล่ม
อืม
แล้วคนติดอยู่ในเหมืองในถ้ำที่เหมืองเขาใช้เวลาหลายเดือนนะครับแต่เขามีการวางแผนที่หลบภัยนะ
ครับ ครับ ครับ
คือพอถล่มปั๊บเนี่ยก็ไปอยู่ในจุดที่เขามีอาหารกินมันก็ใช้ชีวิตแล้วก็การช่วยโดยการเจาะ
อืม ครับ
ภูเขาลงไป
ครับ
แล้วก็ลำเลียงขึ้นทีละคนทีละคนทีละคน
ครับ เพราะฉะนั้นจากการที่เราไปดูข่าวนั้นว่าคนที่เขาติดในเหมืองอยู่ตั้งเป็นเดือนยังอยู่ได้เนี่ยในใจพี่อาภากรก็เลยคิดว่าเด็กๆน้องๆน่าจะอยู่กันได้ใช่ไหม
ผมก็ไปดูอีกว่าคนเราเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีอาหารอยู่ได้กี่วันถ้าไม่มีน้ำอยู่ได้กี่วันแต่เรื่องน้ำเต็มถ้ำอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
ก็ผมสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ได้เป็นเดือนนะครับถ้ามีน้ำกินเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วน้องๆก็เป็นนักฟุตบอล
มีร่างกายที่แข็งแรงครับ
ของร่างกายใช่ ก็คงจะอยู่ได้แต่อยู่แบบไหนผมก็ไม่ทราบ
ครับ ครับ
อาจจะอิดโรยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าโดนน้ำท่วมซะแล้วไม่มีทางไปแล้วน้ำท่วมจนเขาต้องจมน้ำตายเนี่ย
ครับครับ ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกอะน้องจะมีชีวิตอยู่หรือว่าไม่มี เราต้องไปเจอให้ได้อะ
ต้องหาคำตอบให้ได้
หาคำตอบให้ได้
ครับครับ
ต้องให้ เห็นความจริงอะ
นะครับ นั่นคือความมุ่งมั่นของหน่วยซีลนะครับที่บอกว่า
ใช่ฮะ
วันนี้ไม่รู้ละใครกลับผมไม่กลับผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าพวกน้องๆเป็นตายร้ายดีอย่างไรถูกไหม
ใช่ครับ
เอาละครับก็เลยลุยต่อจนสุดท้ายทีมอังกฤษที่กำลังจะกลับแล้วเห็นความตั้งใจของเรา
ครับ
กลับมาช่วยต่อ
ใช่
ครับ
ก็ไม่ช่วย
แล้วไงต่อครับหลังจากนั้น
วันนั้นเนี่ยนะครับ วันที่2อ่ะจริงๆคนของเราเนี่ยกำลังจะดำน้ำก็ทำตามแผนเนี่ยออกไปนะครับ
ครับ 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 ครับ
รู้สึกว่าช่วงยากลำบากในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
เราได้ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะช่วงยากมันอยู่ใกล้ๆโถง3นะครับ
ครับ
ที่เราไปสารวน
ฮะ
หลงอยู่ตั้งนาน
ครับ
เพราะว่ามันเขาเรียกว่าคล้ายเนินสไลด์เนี่ย
ครับ
จากตรง3ไปเนี่ยไปทางขวามันเป็นเนินสไลด์ขึ้นเนี่ยแต่ไปทางซ้ายมันเป็นมุดไปอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้ยตรงนั้น <laughs> กว่าจะผ่านจุดนั้นได้ยากลำบากมาก
ครับ ครับ
นะครับก็ทางน้ำน้ำอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกกับ ทางทีมของเราเนี่ยว่าเดี๋ยวเขาขอไปก่อนแล้วกันก็ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นนักดำน้ำถ้ำโดยตรง
ครับ
นะครับแต่เขาก็ไปตาม baseline ที่เราวางไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ยังบอกว่าถ้าคุณดำไปถ้าไปเจอเด็กนะก็เอาที่เราเขียนให้เนี่ยให้เด็กดูด้วย
ครับ ครับ
เพราะเดี๋ยวสื่อสารไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนที่เขามาบอกคนของเราว่าเดี๋ยวผมขอไปก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
เราก็เลยงั้นก็ คุณก็กล้องไปด้วยเผื่อเจออะไรเนี่ยนะครับแต่ส่วนคนของเราเนี่ย
ครับ
ที่จะดำไปแต่เขาขอไปก่อนเนี่ยเราก็ทำภารกิจอื่นคืออย่างที่ผมบอกติด
ครับ ครับ ครับ
chem light
ครับ
อังกฤษก็ดำน้ำไป แต่เขาก็ไปตาม baseline ที่เราวางไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ ไปชนจนเจอเด็ก
Yeah, best you can.
Hello, thank you.
How many of you? They're all alive. 13.
Yes.
Brilliant.
Backpack is we go inside.
No, not today. Not today. We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming. Many, many people. We are the first.
จุดที่ไปเจอเด็กก็ไม่ได้ไกลจากตรงนั้นถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วพอหลังจากที่เขาไปเจอเด็ก ก็กลับกันออกมา
นักดำน้ำอังกฤษเนี่ยก็ได้เอาภาพมาให้ทางเราว่าเนี่ยเขาได้เจอเด็กแล้ว
ครับ
แล้วก็เอากล้องมาให้นะ
ครับ
ทางผมเองเนี่ยก็ได้มาดูภาพ
ครับ
ทีมงานก็ได้มาดูภาพ
ดีใจไหมครับตอนนั้น
ก็ใครจะไม่ดีใจ
<laughs> น้ำตาไหล
ใช่คือทั่วโลกโอ้ทุกคนตั้งตารอมากเลยใช่ไหม
<laughs> ครับโอ้โห ที่สุดทุกคนรอภาพนี้นะฮะ
ทุกคน
ทุกคนรอภาพนี้
รอข่าวรอฟังข่าว
ครับ ครับ
นะครับ ผมเองก็ได้เป็นนำเรียนผู้ว่าแต่สุดท้ายท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้มาแถลงข่าว
ครับ ครับ
จนทั่วโลกก็ตบมือดีใจกันโอ้
โอ้โหยิ่งใหญ่ครับ
นะยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ช่วงณเวลานั้นเนี่ยข่าวสารเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
นะครับที่เข้ามาเนี่ยจริงบ้างไม่จริงบ้างอะไรเนี่ย
ครับครับ
ในสังคมเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีการพูดว่าไอ้เด็กจริงหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้เข้าไปอยู่มีการสร้างเรื่องขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ
โอ้โหเรื่องราวอย่างนี้ยังจะสร้างเรื่องอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอีกนะ
เยอะ
<laughs> เยอะนะ
คือในสังคมบ้านเราอย่างในปัจจุบันเหมือนกันที่เราเห็น
ครับ ในโลกโซเชียลดีกว่านะ
ในโลกโซเชียลอะมีอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรื่องจริงเป็นอย่างหนึ่งแต่มีคนก็จับโยงประเด็นไปแบบทำให้สังคมเนี่ย
ครับ
อันไหนคือความจริงอันไหนคือความไม่จริง
ครับ ครับสับสนไปหมด
สับสนไปหมดนะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับผมเคยได้ยินเรื่องนี้โอ้ยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ลวงโลกนู่นนี่นั่น
ใช่
โอ้โหผมอยากจะบอกว่าเรื่องราวอย่างนี้ใครจะไปทำเป็นเหตุการณ์ลวงโลกได้เนี่ย
ก็จะไป ใช่ ก็ไม่เข้าใจว่าเขาคิดได้ยังไงนะ
ครับ ครับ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 
ที่เขาดึงประเด็นไปอย่างนั้นได้เนี่ย
ครับครับ
เราก็ต้องมีการทำให้ทั่วโลกได้เห็น
ครับ
การนำเสนอเราก็เสนอใน Facebook
ครับ
ของไทย Navy SEAL เพื่อให้ชาวโลกได้เห็น
ครับ
ว่าเราเจอเด็กจริงๆในสภาพอย่างนี้ปรากฏว่าวันนั้นทั่วโลกเขาเอาภาพนี้ไปใช้กันเยอะแยะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นที่ปิติยินดีกันทั้งโลก
ครับ
ครับ
และหลังจากนั้นสิ่งที่ยากกว่าการไปเจอเด็กก็คือการนำเด็กทั้งหมดออกจากถ้ำถูกไหมครับ
ครับ
ครับหลังจากนั้นเป็นไงต่อครับ
เห็นได้ว่าเรื่องราวของถ้ำหลวงนี่มีหลายคนนะถึงกับไม่นอนกันเลยอะ
ครับ ครับ
บอลโลกก็ยังไม่ดูเลย
<laughs>
<laughs> ดูเด็กติดถ้ำ
ครับครับ
นะครับผมว่า
ครับ
เรื่องนี้มันมีหลายอารมณ์
ครับ
นะครับอารมณ์
ครับ
ที่เด็กติดถ้ำทุกคนก็ลุ้นอะไรเนี่ยนะครับพออารมณ์ที่
ครับ
น้ำ เต็มถ้ำเนี่ยก็มีอีกอารมณ์นะ
ครับ ครับ
สุดท้ายเราไปเจอเด็กนั่นคืออารมณ์ปิติยินดี
ครับ
พอต่อมามีอีกคือ
วางแผนกันยังไง
มันก่อนที่จะ
ครับ
ถึงการนำเด็กออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็มีเรื่องราวของจ่าแซมอีก
โอ้ใช่ เราสูญเสีย
ใช่
เราสูญเสีย ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ